สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง R_TERRY นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโอ้โหหน่วง อีกแล้ว อันนี้อยู่ใน turn ที่2ครับ อันนี้จะมาเล่นสาย ฮีโร่เวิลด์ ของการ์ด burn อันนี้เราชาร์จไปละเข้า turn 2ตรงข้ามลงเรียบร้อยแล้วเรเวียม ต้องเร็ว เราชาร์จไปละ ทีนี้เรา เข้านี้ก่อน ตัวนี้คือไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าเราแค่เอามาชาร์จ gauge แต่น่าจะลง Ultimate การ์ด burn ดีวิงไม่ได้ ลงได้แค่ Ultimate ธรรมดา เพราะเราไม่มีการ์ดตัวละ ลงการ์ดเซอร์เพน เดี๋ยวถ้าจะลำให้ถึงการ์ด burn ดีบิงเดี๋ยว ทำเป็นคลิปแยกแล้วกัน จากนี้เรามี2 gauge เราชาร์จไปเลย Hyper Energy ชาร์จ4 gauge จากนั้นเราก็ใช้ความสามารถของการ์ด burn ครับ เอาการ์ด Serpent กับการ์ด Rhino ลงช่อง drop และการ์ด burn ด้วย แล้วก็จ่าย4 gauge เดี๋ยวเรา สมใส่จากมือดีกว่า ใช้ไปเลยก็ได้ แต่เรา มันต้องรีบจบ เพราะว่าฝั่งนั้นถ้า3 turn เมื่อไหร่ก็ เราก็จบเลย แต่เราน่าจะได้อยู่ เพราะว่าเรากันประมาณ 8,000 ใช่ไหมอ่าฮะ 8,000 เนี่ยเรารีบจบแล้ว คลิปนี้น่าจะนานหน่อย ประมาณ 4 นาทีได้ ไม่รู้เมมจะพอหรือเปล่า ต่อแล้ว ต้องให้มันรีบเล่น เดี๋ยวเมมเต็ม เอาจริงๆไอ้เจ้านี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากดานิสดากอนเวิลด์มัน การ combo มันไม่ค่อยเยอะ การลำไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเป็นการ์ดสมัยใหม่มัน โอ้โห ลำเยอะมาก โอ้โห โอ้ ได้อยู่เนี่ย ได้อยู่นะ เราไม่ต้องชาร์จเลย เราลงดีวิงได้เลย พอเราใช้การ์ดไปนี้ปุ๊บ ใช้ความสามารถแรก เพื่อ search การ์ดที่มีคำว่าการ์ดในชื่อการ์ดขึ้นมือปุ๊บ อย่างนี้ แล้วเราลงไปเลยครับ แล้วเราจ่าย2 gauge ไปเลย เราจะ อ่านนี้ชาร์จไปปุ๊บ แล้วเราก็แปลงร่างเลย จริงๆมันเป็น counter act ก็ไม่ต้องแบบเปลี่ยนร่างเร็วเกิน เพราะว่าเราตีเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใช้เคาน์เตอร์แล้วก็ลงมาได้ แต่นี้เราต้องรีบจบ จากของการ์ดนี่เป็น art ธรรมดาไม่เอาการ์ดไออะไรนะ art ทองมาแต่ไม่เป็นไรตัวนี้มีpenetrate ดี triple attack และ penetrate ด้วย ถือว่าดีหรือเปล่า นี่มีทั้ง life penetrate แล้วก็โอ้ยเพิ่มเลือดแล้วก็triple attack ถือว่าดี3 กิด้วย เก่งเลยแหละ โอเคจะ4นาทีละโอ้ยนี่ละโล่แห่งมังกรดำจะง้างมาใส่เขาโดนกลางโล่ไปก่อน เจ็บมือฟรีโอ้ยอุ้ย3พอดีเลย อ้าว นี่ไง ครั้งที่3 triple attack อ่ะ เรามาวัดกันดีกว่า ยังไงก็น่าจะจบนะ นี่ไง ง้างหมัดใส่บู๊แปะแปะแปะเรียบร้อย ครับ ก็จบแล้วนี่ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ